อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถเดี๋ยวจะขึ้นไปที่เจดีย์พระธาตุข้างบนครับ นี่คือ
ไกด์
ลูกหาบของเรา
หรือเรื่องไงว่าลูกจ้าง ค่ะ
รถต้องจอดข้างล่างโน่นนะครับ เราต้องเดินขึ้นไป เป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถโฟร์วีลน่าจะขึ้นได้อยู่นะครับ ตอนนี้เรา เดินขึ้นมาถึงประตูวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ปกติเขาต้องถอดรองเท้าข้างนอกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ข้างในวัดนะครับ และมีโอกาสขึ้นไปที่เจดีย์ เราก็จะขึ้นไปนะครับ ที่เราจะ เข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่สำนักสงฆ์ที่วัดแล้วนะครับ เราต้องถอดรองเท้าไว้ที่ประตูวัดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่เจดีย์ข้างบนโน่นนะครับ เจดีย์ที่สร้างอยู่บน หน้าผาหินนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับ ว่า พอดีทางเราก็ยังไม่เคยขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงจุดนี้ สุดยอดมากนะครับ สถานที่ นู่นคือเจดีย์ที่อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ตรงนี้จะเป็น สันเขานะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นหน้าผา แต่ดีหน่อยที่มี ต้นไม้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่เจดีย์ข้างบนนั่นนะครับ นี่เราจะขึ้นไปเจดีย์ข้างบนนั่นนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ
ไปเรื่องหมอลิงนี่ กูซูเปอร์กูซูเปอร์เจ๋อครับ
นี่เป็นทางที่เรามาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ
จ้า你们家的牛。
เดี๋ยวขึ้นเขาแล้วนะครับ
ดูด้วย
โอ้เจอลิง
เอา
โอ้ ลิง ย่อย โอ้
ได้เลยพี่
เลี้ยงเขาขนาดมาบุญนะพี่เลย เลี้ยงเขาขนาดมาบุญนะเขา
นี่เป็นทาง เดินเลียบหน้าผานะครับ เจดีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ ระหว่าง บ้านปอคเดกับบ้าน ทางไปม่อนขลุ่ยนะครับ ก่อนจะถึงม่อนขลุ่ยประมาณสัก2 กิโล ในที่สุดเราก็เดิน ขึ้นมาถึง เจดีย์แล้วนะครับ เจดีย์มี2 องค์นะครับ โอ้ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ สวยงามมากครับ ตอนที่นี้สุดยอดมากครับ นี่เดี๋ยวเราจะตีระฆังนะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับ สถานที่ เป็นเจดีย์บนยอดเขานะครับ ที่นี้เราก็มา เห็นพร้อมๆกันนะครับ นี่เป็นหน้าผานะครับ สูงชัน ด้านนี้เป็นเจดีย์ ตรงนี้เป็น สวยงามมากนะครับ นี่ทั้งหมดของเจดีย์ที่เราขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราข้ามมาฝั่งของเจดีย์นะครับ โอ้สุดยอดบรรยากาศ สวยงามมากครับตรงจุดนี้ เราขึ้นมาถึงที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ บนเจดีย์บนหน้าผานะครับ สุดยอดบรรยากาศนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศบนยอดเจดีย์นะครับ เจดีย์เป็นหินตั้ง เป็นหน้าผานะครับแถวนี้จุดนี้ สามารถที่จะมองเห็นวิวได้รอบทิศนะครับสวยงามมากนะครับเมื่อกี้เราก็กราบพระไหว้พระแล้วนะครับ นี่ พระอาทิตย์ตกนะครับ พระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับ ที่เจดีย์มอเคลเดนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ ตกดิน ลับฟ้าแล้วนะครับ ที่พระอาทิตย์ตกก็จะเป็นเขตรัฐกะเหรี่ยงฝั่งพม่านะครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นที่เจดีย์ แถวปอเคลเดนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้ามืดนะครับ ที่ พระธาตุเจดีย์ แถวดอยม่อนขลุ่ยนะครับปอเคลเดนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ บรรยากาศช่วง เช้าๆนะครับ ได้ยินเสียงนกร้อง รอบทิศนะครับ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศดีมากนะครับ นกร้อง รอบทิศนะครับ ช่วงเช้า ในหุบเขาได้ยินเสียงนกร้อง ก้องไพรนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียงนกร้อง จักจั่นร้องในหุบเขานะครับ นี่เป็นหุบเขานะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนนี่บรรยากาศ คงจะดีกว่านี้มากนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ แต่มืด ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ สุดยอดมากนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของสถานที่